เยอะจัด
เหลือเยอะ
เอ้ยได้ไว้สวย
ไม่โดน
Very good โดนโอเค
สูง โอ้โหสูงสุด60เย็ดครบ เอา40ไปเลย เหลือ
โอเคสอง
3ตัวเนี่ยไอ้ตั๊ด
อะไรกัน ตายหนึ่ง
เอาอยู่บนเรือ3ตัว
เรือเหรอพี่
เหี้ยไม่นอนเนียนเลยสัตว์
อุ้ยได้ด้วยอุ้ยโบมองยิงโมกันเก่งเนาะ พวกนี้ โอ้โห
ไอ้เหี้ยดินไม่พอหมดอีก
ยิงช้ายิงช้ายิงช้าก็โดน
60นี่หมดแม็กแล้วนะ
กิฟตรงดีกว่า จะมาล้าล่ะครับอย่า บอกเลยว่าอย่า บอกเลยว่าอย่าแค่นั้นแหละ
อ้าวแล้วมี E1 เอ้าไอ้เหี้ยโดน
โอ้โห ต้องการแม็ก40แล้วไอ้ปืนเนี้ย แม็กเดียวเอาไม่อยู่ครับ บอกตรง โอเค
สุดไม่พอเล่นไง
ไม่พอ ดันเก่งมากๆ
มีเหี้ยอะไรมีแต่สโมกอ่ะ ไอสัตว์แล้วยืนก็ตั้ง3ตัวยิงกูซะด้วยโคตรเหี้ยเลย
แต่เราพอเรื่องคูณสี่จริงแล้วไม่ใช่ดิโอ้ยตายตายตาย
กูเปิดดู
ตาย ตายอุ้ยสองตัวแล้ว
ยิง3นัดไม่ตายเลยเหี้ย โอ้ยเหี้ยนี่ก็
พูดอะไรวะเนี่ย
เอ๊ะนี่มัน AR เนี่ยว่ะ AC ACR
โดนโอเค ได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย ได้เว้ยได้เว้ย ได้เฉยเลยได้เว้ยได้เว้ย ได้เว้ยได้เว้ยยิงเลย
มันเลย
เยอะพี่ ว้าย
ยังไง X แม่งมีแกน x y x y ด้วยเนี่ย
อืม
ตั้งยังไงวะเนี่ยไอ้สัตว์ x มีแกน x แกน y เนี่ยไอ้เหี้ยตั้งละเอียดเกิน
โอ้โหมีตัวแจมมาอีก
เอายิงกูตาย อุ้ย เอโม เอโม
อุ้ย อย่างนี้กระสุนดีเลยชัดๆยิงไม่ตาย
อุ้ยเหี้ยไม่เหี้ย
เฮ้ยตายสวย โอ้โหระเบิด สแปมระเบิด ตาย
โอ้โหอยู่กันต่อ อุ้ยแต่ M200 ล่อหัวเลยเฮ้ยหมอชุบดิหมอ
หมอจุบหน่อยหมอ
เออ
หมอทำดีนะหมอ อุ้ย RPG เลยเหรอใจเย็น อุ้ยสองตัวติด
เอ็ด
ตายโอเค ตายโอเค
ปืนยังไงวะไอ้ตัด
<laughs> ปืนแรงเลยนะ
เออปืนกูได้ไม่40ไปนะ
โอ้ตายโอเคสองตัวติดลูกกระสุนหมดพอดีเลยสวย
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
ตายโอเค
ตั้งเป็นตัก สาลังกา
ตายโอเค
โคตรยังไวเลยเออเดินเดินเดินตามไม่ทักบ่อยๆไอ้สัตว์เปิดตั้งจะทิ้งกระสุนไว้
<laughs> กระสุนไม่พอก็บอกไม่จะได้โยนไว้
เออ
โอ้ได้ด้วยสวย
อยู่ไหน
ยังไงกับกูเนี่ย
Cazzo ne sono io.
ยังไงกับกูเนี่ย
เล่นต่อไอ้สัตว์อีกแค่อะไรอีกครึ่งชั่วโมงเหรอ
ใช่ใช่ครึ่งชั่วโมงหมดแล้วเนี่ย โอเค เอาให้ถึง700อ่ะน่าจะพรุ่งนี้ได้700พรุ่งนี้น่าจะได้เพราะว่าตอนนี้ยิงไป500ละ
โอ้ยิงเยอะเองยิงเยอะอยู่นะเองตาละ20ขึ้นเกือบทุกตาเลย
ใช่ถ้าบางตาตาไหนยิงไม่ดีก็แตกยับยับเลย
เออไอ้เหี้ยตาไหนขึ้นก็ขึ้นขึ้นตาไหนลงก็ลงลง
<laughs> ตายเนาะ ตายสอง แต่อย่างไร ว่ามันไม่เห็นไอ้นั่น ไอ้น้อง มาดิมาดิมาดิ คิดว่าเฟียดมากไหมวะ คิดว่าเฟียดมากไหมวะ
He's to the right.
สวย
No, I was reloading, dude.
ไอ้เชี่ยหลังไอ้สัตว์ โดน โดนไอ้น้องบอกเลย กูยิงอะไร ไม่ยิงกันดีวะ สวย กูไม่เห็นเฮี้ยเลยเมื่อกี้ โอ้โหเฮียกูเหลงถูกแล้วนะ อือหือได้เฉย สวย สิบ ไอ้น้องเฮียยังจะโดนอีกเหรอวะโดนได้ไงเนี่ย กูสุดดีเลยสัก เจะ โอ้ดอกกระสุนดีเลยเฮีย รอดป่าวะนะ ไม่น่ารอดเลือกทรง จบแล้ว25ตัวก็ตึงๆอ่ะ